ผู้ที่มาวันนี้นะครับ วันนี้ผมมาสะท้อนในมุมของของของคนแม่สายครับ ที่ได้รับผลกระทบมาค่อนข้างจะ ปีนี้เป็นปีที่สาม จากเมื่อก่อนน้ำสายเคยสะอาด ผมเคยไปถามคนเฒ่าคนแก่ว่า คำว่าน้ำสายมาจากไหน เขาบอกว่ามันมาจากคำว่าน้ำใส คือน้ำมันใสมากแล้วมองเห็นตัวปลา เขาก็เรียก เรียกเรียกน้ำใสน้ำใสจนมันเพี้ยนมาเป็นคำว่าน้ำสาย ที่ผ่านมาน้ำสายนี่ใสมาตลอดครับ เรา ทุกสงกรานต์จะต้องไปเอาทรายที่หัวน้ำสายเพื่อไปวัดกัน ประเพณีนี้เริ่มหายไปตั้งแต่น้ำมันเริ่ม เริ่มเปลี่ยนสี จนล่าสุดเมื่อสามปีที่แล้วสามปีที่ผ่านมา น้ำเปลี่ยนสีเป็นขาวขุ่น ซึ่ง น้ำสายเนี่ยเราเอามาใช้เป็นน้ำประปาผลิต ใช้ในชุมชนเมืองประมาณ ห้าหมื่น ห้าหมื่น คนที่ใช้น้ำตรงนี้นะครับ อีกบางส่วนก็เอาไปใช้เป็นการเกษตรจะผันไปทางชลประทานเพื่อไปทำการเกษตรทำทำนาข้าวนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็ส่งตัวอย่าง ดินที่เราปลูกข้าวกำลังรอผลจากอาจารย์ต๊อกอยู่ว่า ทุกวันนี้ปลอดภัยไหมมันยังสามารถกินได้ไหมนะครับ ซึ่งปัญหาของเรามันมันเริ่มเปลี่ยนสีหนักขึ้นมาสามปีแล้ว ที่ผ่านมาเราก็พยายามเอาสื่อเรามีพรรคพวกที่เป็นสื่อ อย่างหลายๆช่องเราก็ขอให้เขาช่วยเป็นปากเป็นเสียงแทน แต่ มันไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนหนักสุดก็คือปีนี้ ปีที่แล้วเนี่ยน้ำท่วมถ้ำผาจมโคลนมา ทุกปีผมก็ลงไปช่วยปกติครับ เมื่อก่อนก็สามวัน สามวันก็เทศบาลไปล้างโคลนจบ ปีที่แล้ว ผมอยู่ถ้ำผาจมสองเดือน ไม่ได้ออกจากพื้นที่แม้แต่วันเดียว ไปช่วยเอาดินออกเอาผมออกทีวีเกือบทุกวัน แล้วปีนี้เมื่อวันที่ยี่สิบสี่เดือนที่แล้ว ผมก็ไปช่วยเหมือนเดิม มือผมลอกยังไม่หายเลย ผมผมก็ไม่รู้นะว่าก่อนหน้านั้น ผมก็ไม่ได้เป็นอะไร หลังจากนั้นมาเริ่มคันคันเป็นอาทิตย์ สองอาทิตย์ทายา ตอนนี้หายคันแต่มือลอก ซึ่งผมก็ไม่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร ก็ก็ค่อนข้างจะกังวล แล้วก็ปีนี้น้ำท่วมจริงๆยังมาไม่ถึง ถ้าน้ำท่วมจริงๆแล้ว ผมยังคุยกับชุดป้องกันของเทศบาลผมว่า ปีนี้จะช่วยไหม โอ้ลูกพี่ผมไม่เอาอะมันน้ำมีสารพิษอ่ะ ถูกไหมแล้วชาวบ้านน่ะ ชาวบ้านแล้วแล้วเจ้าหน้าที่ไม่ไปแล้วชาวบ้านจะอยู่ยังไง น้ำต้องขังอยู่อย่างนั้น ผมมองว่ามันเป็นปัญหาที่ใหญ่มาก อย่างน้อยเขาก็ต้องขังอยู่นะอีกหลายชั่วโมงอ่ะ โอเค ปีนี้เรามีทหารช่างมาทำมาทำอ่ากำแพงให้ทำอะไรให้ แต่ว่า น้ำนอกอาจจะเข้ามานิดนึง แต่น้ำในมันมาผสมจากน้ำลงเขามาด้วย มันก็เออเหมือนเดิม ซึ่งตอนนี้ที่ผ่านมาเราไปใช้ที่เคสไปตรวจน้ำบ่อ บางจุดเจอ ศูนย์จุดศู ห้า ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์สี่ ซึ่งตอนนี้ก็เราไปตรวจในแลบซึ่งเราไม่มั่นใจว่าไอ้น้ำบ่อที่เราใช้ทุกวันเนี่ยมันปลอดภัยไหมเพราะว่า รอบที่แล้วที่น้ำป่ามามันมาขังอยู่สองเดือนเนี่ย มันซึมเข้าไปใน ในเขาเรียกว่าน้ำน้ำบ่อน้ำตื้นน้ำบ่อบ่อน้ำตื้นครับเราก็ค่อนข้างจะกังวลแล้วก็ ทุกวันนี้เราใช้น้ำประปาแม่สายเนี่ยแปรงฟัน ต้มมาม่าหุงข้าวบางครัวเรือนใช่ไหมครับ โอเคเราไปตรวจไม่เจอสารหนูแต่แต่ใครมั่นใจได้ว่าแล้วสารตะกั่วมีไหมมีใครตรวจหรือยัง แล้วคนแม่สายต้องใช้น้ำประปานั้นทั้งต้องห้าหมื่นคนน่ะ แล้วมั่นใจไหมว่าอีกห้าปีสิบปีผมอาจจะไม่เป็นมะเร็งวันนี้ แต่ผมออกมาพูดวันนี้ผมผมกลัวว่าถ้าเรายังไม่ออกมาช่วยกันพูดเรื่องนี้ทำเรื่องนี้ให้มันใหญ่ อีกห้าปีสิบปีคนแม่สายที่ใช้น้ำ น้ำสายเนี่ยมาเป็นน้ำประปาเนี่ยจะเกิดมะเร็งอีกกี่คน ที่เราใช้น้ำกกกันอยู่ทุกวันเนี่ยที่มาใช้น้ำประปา และอยากจะสะท้อนให้อยากให้ทุกคนออกมาช่วยกันผลักดันทำเรื่องนี้ให้รัฐบาลมาแก้ไขปัญหานี่ให้ให้มันให้มันอย่างจริงจัง อย่างผมอยู่แม่สายผมไปประชุม ที พี ซี กับทหาร พม่าก็บอกว่าเขตที่มีเหมืองอ่ะเป็นเขตปกครองพิเศษของว้า ซึ่งพม่าบอกว่า เขาไม่มีอำนาจที่เขาจะไปจัดการแต่เขาจะแจ้งไปนะ ว้าก็บอก ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงเขาก็บอกอ่ะเดี๋ยวจะไปบอกนะให้ทำตามระบบ แต่คนทำเขาได้เงินอยู่ทุกวันน่ะแล้วเขาก็ส่งเข้าจีนผมมีรุ่นน้องที่จบมาจากจีนเขาอ่านภาษาจีนอ่านเว็บไซต์จีนให้ดูเขาบอกว่า ประเทศที่ซื้อแร่ มากที่สุดก็คือจีนซื้อมากที่สุดก็คือจากพม่า แร่เอิร์ธ ซื้อเยอะที่สุดก็คืออเมริการองลงมาก็คือจีนและจีนนำเข้าไหนก็นำเข้าจากพม่า นะครับแร่เกือบทุกชนิดอ่ะ มันนำเข้าจากพม่าแล้วเข้าจีน ซึ่งเราจะต้องห่วงและอยากให้ทุกคนออกมาพูดทำเรื่องนี้ให้ให้รัฐบาลแก้ไขอย่างจริงจังเพื่อเพื่อรุ่นเราแล้วก็รุ่นลูกเราจะได้ปลอดภัยในวันข้างหน้านะครับขอบคุณครับ